สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision รถไฟลาว จีน รถไฟสีเขียว พลังงานก๊าซคาร์บอนต่ำ เมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมาครับ สำนักข่าววิทยุจีนสากล ได้เผยแพร่ภาพการทำงานของบริษัทเครือข่ายไฟฟ้าภาคใต้ของจีน ในส่วนของการก่อสร้างทางรถไฟภายในมณฑลยูนานครับ โครงการสนองไฟฟ้าให้กับทางรถไฟลาวจีน ที่ได้นำใช้พลังงานก๊าซคาร์บอนต่ำนะครับ ได้สำเร็จการก่อสร้างวางเครือข่ายแล้วครับ โดยโครงการนี้ครับมีความยาวทั้งสิ้น 936 กิโลเมตร มีเสาไฟฟ้าทั้งหมด 2,220 ต้น จากนครคุนหมิงถึงนครหลวงเวียงจันทร์ เฉพาะช่วงบ่อเต็นถึงนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็ 414 กิโลเมตรครับ ดูจากสภาพนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ในช่วงของประเทศจีนที่มีการตัดผ่าเขานะครับ ข้ามแม่น้ำสายต่างๆนะครับ แล้วก็มีการวางพาดสายสลิงต่างๆ สายไฟฟ้าต่างๆนะครับ ซึ่งส่งต่อให้กับรถไฟลาวจีนนะครับ ซึ่งรถไฟลาวจีนอันนี้จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษเลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งก็คาดว่าในเร็ววันนี้ครับ ชาวลาวก็จะได้เห็นโฉมหน้ารถไฟแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการขนส่งก็ค่อนข้างทุลักทุเลนะครับ เรามาดูภาพเนี่ยนะครับ จะมีการพาดผ่านอุโมงค์นะครับ ซึ่งจะต้องใช้สัตว์นะครับ ก็คือลานะครับ เป็นพาหนะหลักในการขนถ่ายเสาอุปกรณ์บางอย่างนะครับ ที่รถเข้าไปไม่ถึงนะครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
กดติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด